Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Now 47 says number 3.
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดี มีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉัน
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดิน
ได้บ่ทั้งบุญได้บ่
ได้แม่มยัง หายแท้
บ่ได้ย้อนมึงนั่นล่ะ ตลอดกูว่าไปหาทวงเงินดอกกูว่าไปทางพุ่นเถอะปะ
หาขี้ดีดกูอีพ่อนักเลงว่ะ
พวกกูบ่เคยย้านดอก
เฮ้ย หน้าที่ของพวกสูคือกิน กิน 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 แล้วก็นอน นอน นอน อีกบ่กี่เดือน เขาก็ฆ่าสูถิ่มแล้ว เพราะว่าพวกสูมันเกิดมาเป็นอาหารของคน เข้าใจบ่
美しい眺めだった。
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。美しくもがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。
กีฬาสีปีนี้มีแข่งสูบม้าบ่ครับ ผมสิส่งหมู่ผมไปสูบม้าให้เบิ่งนี่ สูบได้สูบดีบ่ผีปอบนี่ สูบจนตาโกนสูบ